มื้อนี้สิมานำเสนอวิธีหาเส้นไหมหัวหมี่ ที่เอิ้นผ้าไหมหมี่นะพี่น้อง ไหมมัดหมี่ขาดเนาะ เฮาสิหาจั่งใดจั่งค่อยสิไปพ้อเส้นเดียวกัน นี่ อันนี้ก็มาแชร์แบ่งปันนะคะ อันนี้คือเพิ่นปั่นมาแล้วเนาะพี่น้อง เป็นไพเป่านี่ เป็นไพเป่า มาฮอดนี่มันก็จั่ง ไพมันก็ถืกทับไปบ่ทันได้แล้ว มันขาดก่อนเนาะ นี่วิธีหาก็คือ เฮาหาจับเส้นนี่พี่น้อง เส้นที่อยู่นอกที่สุดนะคะ นอก หลังจากที่เฮาปั่นมาเรื่อยๆ แล้วมันขาด เฮาก็หาเส้นนี้ อันนี้คิดว่าสิเส้นนอกที่สุดแล้วพี่น้อง มันก็จะมืดๆ จักหน่อย นี่เห็นบ่ ไพเป่าอยู่หม่องนี้ นี่เส้นนี้มันนอกกว่าหมู่ นี่หยิบตรงบนไพนะคะ อย่าไปหยิบเส้นอื่นเด้อ หยิบเส้นนี้ หยิบประมาณให้นอกที่สุด แล้วทีนี้กง เวลากงเฮา เบิ่งกงพร้อมเวลาเฮาปั่นหลอด กงหมุนลงหรือว่าหมุนขึ้น อันนี้เฮา ยายซองปั่นนี่ก็คือกงหมุนลงนะคะ หมุนลงแบบนี้เนาะ หมุนลงแบบนี้ หมุนลงแบบนี้ หมุนลง แล้วทีนี้ยามหาให้เดอะขึ้นเด้อพี่น้อง ให้หมุนขึ้นนะคะ ให้หมุนขึ้น ให้หมุนขึ้นจั่งซี้ หมุนขึ้น หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ จับเส้นหมุนไปเรื่อยๆ จับมือเดียว จับเส้นหมุนไปเรื่อยๆ นะคะ มันก็สิ กงก็สิพาออกมาข้างนอก ถอยหลังนะคะ ถอยหลัง เห็นบ่พี่น้อง ได้แล้วจ้า บ่ต้องคิดยาก หาแบบนี้ ถ้าเฮาหาไล่ไปตามที่กงเฮาปั่นหลอด มันก็สิเข้าไปในเรื่อยๆ มันก็บ่ออกนะคะ การหมุนกลับเป็นการหมุนออก ถอยหลัง จ้า แบ่งปันกันค่ะ แชร์ไว้ แชร์ไว้พี่น้อง